คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel อยู่ตอนนี้นะครับผม มื้อนี้แอดมีทีเด็ดนะครับ ของพระอาจารย์มหามาฝากนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านที่กำลังรอหรือดูอยู่นะครับผม เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว พระอาจารย์มหาท่านก็ให้มา 258 หรือ 582 นะครับผม อันนี้คือที่เพิ่นให้มาคราวที่แล้วนะครับผม ก็ถือว่าถ้าตัดเล่นก็ถือว่าเข้านะครับผม ที่นี่แอดก็เลยโทรไปหาเพิ่นนะครับ ก็คุยกัน เพิ่นยังบ่ทันได้สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับผม เพิ่นก็บอกว่าให้เอาตัวเลขไปก่อน ลองเบิ่งก่อนว่าหลายๆงวดว่ามันจะเข้าบ่นะครับผม ให้เป็นแนวทางก่อน เพิ่นก็คุยให้แอดฟังนะครับ เพิ่นได้บอกแอดว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นก็เป็นคนให้ตลอดนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ลองเบิ่งก่อน ลองเบิ่งก่อนนะครับผม ให้ไปพิจารณาเบิ่ง ให้ FC ทุกท่านนะครับ ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ คันมักก็จัด คันขัดก็ผ่านนะครับผม ก็วิเคราะห์เอานะครับผม เปรียบเทียบกับอาจารย์ดังกับเลขมักในใจเฮามีตัวใด คนเฮาคันมีดวงนะครับผม เฮ็ดซื้อจั่งใดก็ถืกนะครับผม อันนี้เลขของพระอาจารย์ให้มางวดนี้นะครับผม ท่านให้มาก็คือมี 25 นะครับ นี่ 25 28 29 นะครับ 25 28 29 ครับผม เฮาก็ไปกลับเอาละครับ ครับผม ก็ไปกลับมาบนล่างเนาะครับผม ก็พิจารณาเบิ่งนะครับผม อันนี้ตัวเลขเพิ่นให้มาสามหางนะครับผม ก็ให้มาสามหางสำหรับพระอาจารย์มหานะครับผม เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับผม ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผม ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel อยู่ตอนนี้นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม เพราะว่าตัวเลขเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จัก เพราะว่าคนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่เมืองชลนะครับผม บ่ฮู้จักว่ามันจะออกตรงกันบ่ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม แล้วก็ขอให้ FC เฮานะครับ มีโชค มีดวง มีเงิน มีทอง ถูกหวยกันทุกคนนะครับผม หลังจากนี้ต่อไปก็จะเป็นเลขของปู่ฤาษี เดี๋ยวแอดจะไปหาปู่นะครับผม เพราะว่าได้บอกปู่ไว้แล้วนะครับ บอกปู่ฤาษีไว้แล้ว จะไปคงบ่เกินอีกมื้อสองมื้อนะครับผม จะไปหาปู่แล้วก็จะเอาผลไม้นะครับ ไปให้ลิงนะครับ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หลายท่านที่เพิ่นร่วมอนุโมทนาบุญมานะครับ โอนเงินมาซอยซื้อผลไม้ไปให้ลิงนะครับ แอดก็จะนำไปนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่โอนมาก็จะไปซื้ออาหารให้ลิงนะครับผม อีกบ่เกินมื้อสองมื้อก็จะออกเดินทางนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนคงรอเลขปู่ฤาษีอยู่นะครับ งวดนี้แอดบอกกับปู่ไว้นะครับ คุยกับปู่ไว้ว่าจะขอ บ่ว่าจะเป็นบนหรือล่าง ขอตรงๆเท่านั้นนะครับผม ขอตรงๆเท่านั้น เพราะว่าอยากซอยปลดทุกข์นะครับ สำหรับ FC เฮาผู้ใด ยังบ่เคยถืกเลขจังซี่นะครับผม ผู้ใดต้องการอยากมีดวงเนาะครับผม แอดก็เลยขอเพิ่นไว้แบบนั้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้แอดไปหาก่อนก็รับปากเพิ่นนะครับผม ท้ายนี้นะครับผมก็ฝากเลขของพระอาจารย์มหาไว้นะครับผม ผู้ใดที่เบิ่งงวดก่อนว่าเข้าเต็มๆ ก็พิจารณาเบิ่งนะครับผม งวดนี้ให้แค่ 3 หาง ก็คือ 25 28 29 ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม ขอให้ท่านโชคดี มีเงินใช้ เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต